ประเทศไทยมีรากฐานทางวัฒนธรรมที่หลากหลาย ถ่ายทอดผ่านงานฝีมือและแฟชั่น จนกลายเป็นอุตสาหกรรมที่มีศักยภาพในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ หัตถอุตสาหกรรมไทย รากฐานเศรษฐกิจสร้างสรรค์ อีกหนึ่งกลไกสำคัญในการสร้างมูลค่าเพิ่ม เกิดการจ้างงานและสร้างรายได้ให้กับประเทศ กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมหรือดีพร้อม กระทรวงอุตสาหกรรม ดำเนินงานภายใต้นโยบาย ดีพร้อมคอมมูนิตี้ ที่นี่มีแต่ให้ ตามนโยบาย 4 ให้ 1 ปฏิรูป ให้ทักษะใหม่ ให้เครื่องมือทันสมัย ให้โอกาสโตไกล ให้ธุรกิจไทยที่ดีคู่ชุมชน และปฏิรูปดีพร้อมสู่องค์กรที่ทันสมัย จึงได้ดำเนินกิจกรรมการพัฒนาบุคลากร หัตถอุตสาหกรรมไทย ภายใต้โครงการพัฒนาและเชื่อมโยงเครือข่าย บุคลากรอุตสาหกรรมแฟชั่น ประจำปี 2568 เพื่อส่งเสริมให้ทักษะบุคลากรหัตถอุตสาหกรรม ผ่านกิจกรรมอบรม ถ่ายทอดความรู้ และอบรมเชิงปฏิบัติการ ด้านการออกแบบผสมผสานอัตลักษณ์ไทยอย่างร่วมสมัย โดยผู้ทรงคุณวุฒิทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ พร้อมกิจกรรมศึกษาดูงานในสถานประกอบการ การบ่มเพาะธุรกิจ และการเขียนแผนธุรกิจนำไปต่อยอดจริง รวมทั้งสร้างโอกาสในการแข่งขันทางด้านการตลาด โดยมีผู้ผ่านการคัดเลือก 105 รายจากทั่วประเทศ โดยการจัดประกวดแผนธุรกิจ ชิงเงินรางวัลมูลค่ากว่า 100,000 บาท รวม 5 รางวัล พร้อมรับสิทธิ์ในการออกบูธทดลองตลาด ทั้งในและต่างประเทศ
ได้คำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญในการทำแผนธุรกิจ BMC ทำให้เราได้รู้กลุ่มเป้าหมายลูกค้าของเราได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ เปิดโอกาสในการขยายเครือข่ายลูกค้าและเจอคู่ค้าจากต่างประเทศ กิจกรรมนี้เป็นประตูสำคัญในการเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการ และยังเป็นแรงบันดาลใจ ให้พวกเราได้เดินหน้าในการสืบสานงานภูมิปัญญาไทยต่อไปค่ะ
อยากให้งานหัตถกรรมอะค่ะยังคงอยู่ในวัฒนธรรมของเราหรือว่ามีการสืบทอดต่อเนื่องไปตลอดขอขอบคุณดีพร้อมค่ะกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะคะมีโครงการดีๆขึ้นมาให้เราร่วมมา set mindset กันกับคนทำงานในทีมเหมือนกันค่ะก็ขอบคุณทางโครงการมากๆเลยค่ะ
หลังจากได้เข้าร่วมโครงการนะครับผมก็ได้รับความรู้ในเรื่องของการดีไซน์การเขียนแผนผัง Business Canvas นะครับเป็นสิ่งสำคัญนะครับเราจึงได้กลับมาพัฒนาสินค้าเราให้ตรงกับความต้องการของตลาดโดยตรงครับผม
จากการได้เข้าร่วมโครงการ Thai Craft to the World นะคะ คือได้อบรม และที่สำคัญนะคือได้มีโอกาสเรียนรู้แผนธุรกิจมันทำให้เราเห็นว่าตรงไหนคือจุดอ่อนของเรา แล้วก็ตรงไหนเป็นจุดแข็งของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งฟังว่ามันเป็นโครงการที่ดีมากๆเลยค่ะ ก็อยากให้ถ้าผู้ประกอบการได้มีโอกาสที่แบบรู้จักแล้วก็มาสมัครร่วมโครงการนี้ก็อยากให้มาร่วมโครงการด้วยกันค่ะ
ตอนเข้าร่วมโครงการนี้นะคะ ประโยชน์ที่เราได้รับนะคะ เราได้รู้แผนธุรกิจที่ลึกซึ้ง แล้วก็ ตลาดที่เหมาะสมกับแบรนด์ของเรา แล้วก็ทำให้แบรนด์ของเราพัฒนาไป ให้ยิ่งขึ้นได้
โดยโครงการได้จัดกิจกรรมสรุปผลสำเร็จ กิจกรรมการพัฒนาบุคลากร หัตถอุตสาหกรรมไทย พร้อมพิธีมอบวุฒิบัตรแก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรม ภายในงานยังจัดให้มีการแสดงโขนไทยประยุกต์ ชุดนาฏกรรมจตุรภาคศรีสยาม 4 ภาค และจัดแสดงผลงานผลิตภัณฑ์แฟชั่นของ 20 ราย เพื่อสร้างการรับรู้และสร้างโอกาสทางการตลาด พร้อมจัดเวทีเสวนาหัวข้อ พัฒนาหัตถอุตสาหกรรมอย่างไรให้ไปสู่สากล โดยตัวแทนผู้ประกอบการสองท่าน เพื่อร่วมแลกเปลี่ยนมุมมองและแนวทางพัฒนาหัตถอุตสาหกรรมไทยสู่สากล
สำหรับการได้ไปออกโครงการในโอซาก้าในครั้งนี้นะคะ ก็ถือเป็นการประตูสำคัญในการเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการหัตถอุตสาหกรรมไทยนะคะในการได้เรียนรู้ในการสร้างแบรนด์และก็ออกแบบสินค้าของเราเนี่ยค่ะให้ตอบโจทย์กับกลุ่มลูกค้าได้มากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ อืม
ออยมองว่าเนี่ยถ้าเราจะเริ่มในการส่งออกเนี่ยเราต้องรู้กลุ่มลูกค้าเป้าหมายของเราเนี่ย
อืม
ให้แน่นอนเลยให้ชัดเจนนะคะก็คือการเขียนแผนธุรกิจ BMC เนี่ยช่วยได้เยอะมากๆเลย อย่างเช่น ถ้าลูกค้าญี่ปุ่นเนี่ยต้องอะไรที่มันกระเป๋าที่มันเรียบง่ายที่สุดต้องเรียบเรียบง่ายๆแต่ถ้าเป็นฝั่งอาเซียนเนี่ยขอเป็นทองเยอะๆนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะได้ต่อยอดงานภูมิปัญญาเนี่ยสู่ตลาดสากลเป็นซอฟต์พาวเวอร์ค่ะขอบคุณค่ะ
อืม ค่ะ
ตั้งใจทำสินค้าตัวเองเป็น global
อืม
ตั้งใจจะส่งออกให้ได้มากที่สุดในทุกวันนี้ แล้วก็อยากให้มันหนูทำให้มันเป็น everyday use อะ
ค่ะ
ที่ทำไมต้องใช้กระเป๋าหนังอะในเมื่อกระเป๋าสานหนูก็ใช้ได้ทุกวัน
อืม
เราออกงานแฟร์เยอะมาก
ค่ะ
ใน 1 ปีเราออกอยู่ประมาณไม่ต่ำกว่า 10 ครั้งต่อปีปัจจุบันนะคะหนูส่งออกไปจีน
อืม
ไต้หวัน ฮ่องกง ญี่ปุ่น อังกฤษ UAE และล่าสุดบรูไนค่ะ ขอบคุณโครงการเลยค่ะ
ค่ะ
ก็ทำให้เราได้เปิด โอกาสเพิ่มขึ้นจากที่เรารู้สึกว่าเราเดินมาถูกทางหรือยังนะ แต่พอเราได้อาจารย์ที่ปรึกษาด้วยค่ะ จากม.ธรรมศาสตร์ มีกรม มีสถาบันสิ่งทอ บางอย่างเราอาจจะยังเฮ้ยไม่ใช่อ่ะไอ้ที่เราทำมันอาจจะยังไม่ถูก หนูบอกเลยโครงการเขาว่ามีแต่คนแบบระดับเทพๆมาสอนพวกหนูดังนั้นเลยค่ะ
ค่ะ
ก็ขอบคุณโครงการด้วยค่ะ ที่ทำให้เราอ่ะได้มีศักยภาพดีกว่าเพิ่มขึ้นค่ะ
อืม ค่ะ
สินค้าที่เกี่ยวข้องกับงานหัตถกรรม ของไทยเนี่ยนะครับมันจะเป็นสินค้าที่แสดงถึงอัตลักษณ์ภูมิปัญญาที่แสดงถึงความเป็นไทยนะครับโดยนำเอา มิติต่างๆที่มันอยู่ในพื้นถิ่นอยู่ในแต่ละภูมิภาคของประเทศไทยเนี่ยมารังสรรค์เป็นสินค้า ผู้ประกอบการแต่ละท่านที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยสินค้าแต่ละท่านเนี่ยมีโอกาสมีศักยภาพ มีความโดดเด่นมีอัตลักษณ์นะครับ ขอแสดงความยินดีกับผู้ประกอบการทุกท่าน ท้ายนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณ ทางหน่วยร่วมทุกหน่วยไม่ว่าจะเป็นสถาบันสิ่งทอ ไม่ว่าจะเป็นทางผู้บริหารของกระทรวงพาณิชย์ รวมทั้งผู้ประกอบการทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ รวมถึงสื่อมวลชนทุกแขนงที่ได้มาเผยแพร่ให้เป็นที่รับรู้ต่อไป ก็ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงกราบขอบพระคุณครับ
ภายหลังการดำเนินงาน ตั้งเป้าเพิ่มรายได้และยอดขายเฉลี่ยไม่น้อยกว่า10%พร้อมขับเคลื่อนหัตถอุตสาหกรรม อุตสาหกรรมแฟชั่น ด้วยอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ที่มีเอกลักษณ์และมูลค่าสูง สร้างความภาคภูมิใจให้กับแฟชั่นไทย โตไกลในเวทีระดับสากลอย่างยั่งยืน